เด็ดตำลึงกันค่ะ ใบอ่อนๆ อันนี้เป็นยอด เนี่ยค่ะ อันนี้จะไม่ได้ทำซุ้มเลื้อยให้เขานะคะ คือเราจะเด็ดใบอ่อนแบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เขาแตกขึ้นมา นี่ค่ะ ถ้าไปซื้อเขาเป็นกำกำ ไม่รู้กี่กำถึงจะพอกิน ที่บ้านมี4คน ก็ถ้า เรามีตำลึง อ่อนๆ แบบนี้กิน ใส่มาม่าก็ได้ ทำต้มจืดก็ได้ ใส่ไข่เจียวก็ได้ ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ หรือชุบแป้งทอดกรอบจิ้มกับน้ำจิ้มหวานๆ ก็ได้เหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราไม่ได้พากันไปเที่ยวไหนนะคะ แต่เราไปเก็บตำลึงมาค่ะ ตำลึงข้างรั้ว ลูกตำลึงเนี่ยค่ะ เราจะเอามาเพาะ เมล็ดในลูกตำลึงเนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องซื้อต้องหาแพงๆเลย ข้างรั้วหรือที่ไหนที่ ข้างทางเนี่ยมีหมด แล้วก็เก็บลูกที่มันสุกๆมา ตำลึงเนี่ยประกอบไปด้วยวิตามิน แล้วก็แร่ธาตุหลายชนิดเลยนะคะ โดยใบและยอดของตำลึงเนี่ย 100 กรัม จะให้พลังงานกับร่างกาย 35 กิโลแคลอรี่เชียว โปรตีนและใยอาหาร 1 กรัมเนี่ย เบต้าแคโรทีนและวิตามิน A วิตามิน B1 วิตามิน B2 นะคะ แล้วก็วิตามิน C มีแคลเซียม แล้วก็มีฟอสฟอรัสด้วย ตำลึงเนี่ยสรรพคุณเขาไม่ไก่กาอาราเล่นะคะ เป็นผักริมรั้วธรรมดานี่แหละ แต่สรรพคุณทางยาเยอะมากๆ ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย แล้วก็รักษาเบาหวานได้ด้วยนะคะ ผักริมรั้วมีประโยชน์ค่ะ เรามา ลองเพาะกันดีกว่า เดี๋ยว คือจริงๆแล้วมันจะผ่าเอาเมล็ดข้างในก็ได้ เห็นไหมคะ ข้างในมันจะมีเมล็ดนี่เต็มเลย เห็นไหม แต่ขี้เกียจล้างอะค่ะ เราจะปลูกกันทั้งอย่างนี้เลย เห็นไหมเมล็ดเต็มเลย วันนี้เราจะสอนเด็กๆปลูกนะคะ นั่งกันหน้าสลอนเลย สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
อันนี้ที่เราไปเด็ดกันมาแล้วเราก็จะปลูกนะคะ แล้วพอมันขึ้นมากน้อยเพียงไรนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ แต่อย่างที่ให้ดูเห็นไหมคะ เมล็ดมันเต็มเลย จริงๆถ้าลูกเดียวมันก็ขึ้นได้หลายต้นนะ แต่ว่าเราจะไม่ปล่อยมันทอดยอด หรือให้มันเลื้อยไปไหน เราก็จะตัดมันตัดเขาเรียกอะไรอ่ะ ตัดยอดแล้วก็กินใบอ่อน แล้วมันก็จะแตกเยอะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องปลูกเยอะ แต่พอดีเนี่ยเราได้พันธุ์มันมา คือเมล็ดมันเยอะ แล้วจะมานั่งล้างก็ให้ขี้เกียจ เดี๋ยวเราจะปลูกกันทั้งอย่างนี้เลยค่ะ หว่านไปแน่นๆเลย ใส่ไปแน่นๆ แล้วมันก็จะขึ้นแบบแน่นๆ ให้เราได้เก็บกินกันค่ะ อันนี้คือดินที่เราเตรียมไว้จะปลูกนะคะ มีขุยมะพร้าวด้วย แล้วก็จะมีปุ๋ยคอก แล้วก็จะเป็นดิน คือเรามีดินอะไรเราก็ปลูกดินอันนั้นไปแล้วกัน พอดีแถวบ้านก็จะมีฟางข้าวด้วย เราก็เก็บไว้มาคลุมหน้า ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ก็ระวังพวกนกนะคะ เมล็ดอ่อนที่มันจะขึ้นมาเนี่ย นกมันชอบนักเชียว อันนี้ก็จะเป็นผลตำลึงสุกที่เราจะปลูกกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่เราบี้ไว้เมื่อกี้ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมาย ใส่โลดค่ะ บี้บี้ใส่ไปเลยค่ะ เอาให้มันขึ้นแน่นๆนะคะ เนี่ยค่ะ กระบะนี้เราก็จะปลูกประมาณนี้ เดี๋ยวจะแบ่งปลูกสัก2กระบะลงปลูกไปแล้ว แล้วก็รดน้ำคลุมดิน พอต้นกล้าขึ้นได้สักระยะหนึ่ง เราก็เอาออกไปในที่ที่มีแดด ตอนนี้ก็คือให้เขาอยู่ในร่มรำไร แล้วก็มีอากาศถ่ายเทค่ะ ที่เราไม่ได้แยกเมล็ดแล้วเราก็ปลูกไปทั้งลูกแบบนี้ คือถ้าห่วงเรื่องเชื้อ เขาเรียกอะไรเชื้อราพวกนี้นะคะ ที่นี่ที่ทำอยู่ก็คือน้ำปูนขาวค่ะ น้ำปูนใส เอ้ยไม่ใช่น้ำปูนขาว น้ำปูนแดงอะค่ะ น้ำปูนใส เราเอามาแช่แล้วก็รดป้องกันเชื้อราได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อต้องหาค่ะ ในบ้านเรามีทำครัวอยู่แล้ว เราก็เอามาใช้ ป้องกันเชื้อราในพืชผักได้ดีเชียว ยิ่งหน้าฝน ถ้าหน้าฝนเนี่ยฝนตกชุกๆ น้ำปูนใสนะคะ ช่วยได้ เดี๋ยวพอเขางอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ วันนี้จะพามาดูตำลึงนะคะ ตำลึงที่เราหว่านแล้วก็เพาะไว้ ตอนนี้ครบระยะเวลา 14 วัน คือ 14 วันเนี่ย มันก็จะแน่นๆ อย่างที่บอกว่าหว่านไว้แน่นๆ แน่นไปไหมเนี่ย เดี๋ยวพอมันขึ้นนี่ค่ะ มันจะเป็นใบเห็นไหมคะ มันจะเป็นใบตำลึง มันจะขึ้นเริ่มเป็นรูปแบบตำลึงแล้ว ก็ถ้ามันแน่นไปก็เดี๋ยวก็จะถอน ขึ้นมาบ้าง ขึ้นมาแล้วก็ เอาไปกิน วันนี้เดี๋ยวลองดูทำต้มจืดดีกว่า อันนี้คือเนี่ยค่ะ เราคุมฟางไว้ เขาก็จะค่อยๆยืดออกมา ถ้าแสงได้ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นโผล่พ้นฟางขึ้นมาเอง สัก 20 วันนะคะ น่าจะเก็บกินได้ดี อากาศมันร้อนนะคะ แล้วเนี่ยมีเน่าบ้าง ที่ ให้หยอดไปเยอะๆ บางทีมันไม่ขึ้น ขึ้นไม่พ้นฟางอะค่ะ ก็ มีเน่าบ้างก็ช่างมัน แต่อัตรา ที่มันขึ้นสูงเนี่ยเป็นใบ เดี๋ยวพอมัน ได้ยอดอะค่ะ เราค่อยเก็บไปกิน อัปเดตค่ะ ตำลึง 20 วันค่ะ แน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บตำลึง 20 วันกัน 20 วันเราก็ได้ตำลึงอ่อนๆ ตอนนี้เขายังไม่ เนี่ยค่ะ เป็นต้น เขายังไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะ มียอดอะค่ะ เป็นหนวด อันนี้ก็คือจะเป็นใบ อันนี้เราสามารถเอาไปทำ อาหารได้แล้ว ต้มจืดตำลึง 20 วันเราก็ได้ทานแล้วนะคะ ที่หว่านไปแน่นๆนะคะ มันก็จะขึ้นแบบแน่นๆนี่แหละ ไม่เปลืองพื้นที่ดี เพราะว่าพื้นที่ของเราก็จะไปทำอย่างอื่นด้วย อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง อันนี้ก็เด็ดได้แล้ว เด็ดประมาณใบ นะคะ อ่อนๆเลยค่ะ คือถ้าเวลาเราไปซื้อเนาะ มันก็จะได้ แต่ก้านอะ แล้วก็หนวด แล้วก็คือ1กรัมอะ ได้น้อยมากเลย <coughs> แต่ถ้าเรา ปลูกเองเพาะเองไม่ต้องอะไรมากเลยค่ะ ทิ้งๆขว้างๆ ก็จะได้เนี่ยค่ะ เขาเริ่มแตกยอดแล้ว เขายังไม่มีหนวดนะ หนวด ที่เป็นหนวดเลื้อย เราก็เด็ดมาทำอาหารได้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือสองกระบะเนี้ย บ้านนี้อยู่4คนก็ พอกิน ได้สบายๆ พอกินได้บ่อยๆ ถ้าจะรอให้ใบใหญ่กว่านี้ก็ได้ แต่ว่า วันนี้เราจะเก็บกินบ้างแล้ว เราก็เลือกเอา ใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆ นี่ค่ะ ต้นมัน จริงๆ ถ้าจะถอนมากินทั้งต้นเลยก็ได้ เพราะว่าถ้า ห่วงว่ามันจะดูแน่นๆไปใช่ไหม เนี่ยค่ะ เราก็เอาแต่ ใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆ ก่อนที่เขาจะเลื้อยที่มันจะเป็นยอดอะค่ะ เราก็เอามากินได้เลย ถ้าไปซื้อเนาะ เคยซื้อถ้าที่บ้านนะคะ กินกัน4คน ก็น่าจะต้องใช้ถึง4กรัม กรัมหนึ่งมันก็จะประมาณ10บาทมั้ง ไม่ได้ซื้อนานแล้ว ส่วนใหญ่แต่พอมันเริ่มแบบเป็นตอใหญ่ๆ จริงๆจริงๆแล้วมันเหมือนพอมันใกล้หมดเหมือนมันจะตายอะค่ะ พอได้น้ำชุ่มๆได้ฝน แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมา เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ การปลูกตำลึงแบบง่ายๆ ต้นเล็กต้นน้อยยังขึ้นอยู่ เยอะเลยนะ เนี่ย แค่นี้ก็มีกินเยอะใส่มาม่าก็ได้ ทำเป็นต้มจืด ได้ ใส่ในไข่เจียวอะไร ได้หมดอะ เมนู ตำลึง คลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ